This is real, real, real.
สวัสดีค่ะมาเจอกับนุ้ยอีกแล้วนะคะที่ร้านแตงโมคาร์ที่นี่ที่เดียวและก็ที่เดิมเลยนะคะแต่วันนี้นะคะไม่เดิมก็คือว่าเราจะมีรถใหม่ๆมาอัปเดตลูกค้าตลอดเวลาเลยนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะที่นุ้ยเอามาอัปเดตวันนี้เอามารีวิวให้ลูกค้าดูนะก่อนหน้านี้เคยเห็น PAJERO ตัวเบนซินแล้วหากันมาเยอะมากเลยคุณนุ้ยขอเป็นดีเซลบ้างนะคะ request เข้ามากันเยอะมากๆเลยวันนี้นุ้ยจัดให้แล้วนะคะ สองจุดห้า GT นะคะตัวดีเซลวันนี้เข้าแล้วในราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามเก้าเก้า ลูกค้าขาบอกเลยว่าราคานี้ลูกค้าได้อะไรกับคันนี้บ้าง นะคะอย่างแรกเลยเราเห็นเห็นเลยนะคะตัวนี้ ชุดแต่งประโคมรอบคันเลยค่ะลูกค้านะแต่งหล่อๆแต่งสวยๆนะคะรอบคันคันนี้เป็นสีขาวโอโม่นะคะไฟเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยใส่ชุดแต่งไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยนะคะยางเป็นยาง Bridgestone ลูกค้าแม็กของศูนย์ทุกอย่างของศูนย์หมด ลูกค้าดูด้านข้าง ใส่ชุดแต่งให้ขนาดด้านข้างก็มานะคะแล้วก็มีบันไดให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้ารถที่จะต้องแบบใช้สำหรับในครอบครัวเราก็มีนี่เลยค่ะสายแคมปิ้งนะคะสายเดินทางเดินป่าเนาะมี rack ให้ด้วยไม่ถอดขออนุญาตแถมให้ลูกค้าไปแบบนี้เลยไปแบบนี้เลยไม่ถอดนะคะแล้วก็มี ตัว กันศาสตร์ให้ลูกค้าครบเลยนะคะนี่มาดูภายในตัวนี้ลูกค้าเป็น สองจุดห้า GT นะคะตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะ ด้านหน้านะคะเป็นมีจอให้เรียบร้อยนะคะเป็นมีจอให้แล้วเนาะอ่ะมาดูด้านหลังกันหน่อย เบาะแถวสองค่ะลูกค้าสามารถยังนั่งได้แบบเต่งตึงมากเบาะยัง กริบเลยนะคะอ่ะมาดูด้านท้ายของน้องกันหน่อยนะคะสำหรับคันนี้ ชุดแต่งด้านหน้าด้านข้างมาแล้วตัวนี้มีสปอยเลอร์ให้ด้วยสปอยเลอร์ให้เรียบร้อยนะคะนี่นะมีเซ็นเซอร์พร้อมเซ็นเซอร์ให้อีกสองจุด นะอ่ะมาดู นี่ ตัวนี้นะคะแถมในส่วนของลำโพงชุดเครื่องเสียงตรงนี้ให้นะคะก็คือใครไม่อยากได้เอาออกไปแค่นั้นเองเนาะแต่ว่าถ้าใครที่สายแบบว่าต้องแบบตึบๆนะก็คืออันนี้มีให้เรียบร้อยนะคะ น็อตทุกอย่างยังครบนะคะ ไม่มีแกะน็อตเดิมจริงๆ ลูกค้าการันตีได้เลยว่าท้ายเดิมนะคะอ่ะลูกค้าลองดูเนาะอ่ามาค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะคะ Pajero Sport นะคะรถสายครอบครัวไปกันได้ทั้งบ้าน นะคะไม่ว่าจะมีเด็กมีผู้ใหญ่นะคะสามารถที่จะไปเดินสายแคมปิ้งอะไรได้หมดเลยนะคะไปกันทั้งบ้านเลยรถเจ็ดที่นั่งที่กำลังหากันอยู่นะคะสำหรับวันนี้เข้าแล้วและที่สำคัญเป็นดีเซลด้วยในราคายังไม่ถึง สี่แสน บาทเลย นะคะเอาไปเลยคันนี้นะคะสำหรับ Pajero สองจุดห้า GT ตัวนี้นะคะปี สองพันสิบสอง ในราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นย้ำว่าเป็นดีเซล นะคะใครสนใจรีบติดต่อนุ้ยได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เก้า แปด หก เก้า แปด นะคะโทรหานุ้ยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยบอกเลยว่ารับสายตลอดเวลาถ้าไม่รับสายเดี๋ยวเราติดต่อกลับนะคะอ่ะเอาเป็นว่าใครจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถทางเรามีบริการนะคะส่งมอบให้หรือว่านำรถไปให้ลูกค้าดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะผ่านแล้วจัดส่งให้ลูกค้าฟรีเลยถึงหน้าบ้าน นะคะอ่ะเป็นว่าคันนี้จัดได้เต็มกู้ได้เต็มลูกค้าผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับคันนี้นะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ